ออกจากน้ำตกก็มุ่งหน้าไปที่ทะเลทรายกันต่อ มองไกลๆเห็นเป็นสีสว่างๆ พอมาใกล้ๆใหญ่เหมือนกัน ที่นี่เรียกว่า Great Sand Dune แปลตามตัวว่ากองทรายขนาดใหญ่
Yeah.
คงเป็นทะเลทรายแห่งเดียวที่ฝนตกตลอด
คนเยอะมาก Lots of people too. And next to the sand dune is Green Mountain. And it's raining.
ฝนตกแล้วยังลมแรงอีกนะคะ
I can't even <laughs> see your face.
ตอนนี้ฟ้าก็เปิดแล้วนะคะ ไม่มีฝนแล้วแต่ยังมีลมอยู่ ก็ถึงเวลาที่เราจะเดินขึ้นไปบนยอดภูเขาทรายอันใหญ่โตนี้นะคะ สวยไม่เบาเลยนะคะเนี่ย คนจะอยู่ทางด้านล่างๆนู้นเยอะเลยนะคะ ส่วนเรานั้นเป็นคนที่ไม่ชอบผู้คนนะคะ ก็จะเดินขึ้นไปบนเขาสูงๆเลย มุมนี้เหมือนเรากำลังเดินอยู่บนทะเลทรายซาฮาราเลยค่ะ เดินมาไกลพอสมควรแล้วก็ได้เวลาสนุกแล้วจ้า ก่อนที่จะเข้ามาที่แซนดูนนะคะ จะมีร้านค้าอยู่หนึ่งร้าน เขามีให้เช่ากระดานสำหรับเอามาเล่นสไลเดอร์จากเนินเขาลงมาที่เชิงเขา หน้าตาก็จะเหมือนกับสโนว์บอร์ดนะคะ แต่เอามาเล่นกับทรายแทน ถ้าเรายืนบนบอร์ด บอร์ดจะไหลลงด้านล่างเร็วกว่ากลิ้งลง เราไม่ได้เช่ามานะคะ เลยมาเดิน hiking แทน พอมาเดิน hiking แล้วมันไม่ง่ายเลยนะคะสำหรับการเดินบนภูเขาทะเลทราย เดินยากมากๆ กว่าจะก้าวได้แต่ละก้าวลำบากสุดๆค่ะ แต่ก็ได้เหงื่อดีเหมือนกัน แต่ก็มีหลายๆคนนะคะที่ไฮขึ้นไปบนยอดที่สูงกว่าเราแล้วก็ไกลกว่าเรามากๆ พร้อมกับแกลลอนน้ำในมืออันใหญ่ๆไปเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ร่างกายขาดน้ำนั่นเอง เนื่องจากว่าวันนี้มีฝนตอนเช้า มีเมฆ เราก็เลยสามารถเดินเล่นรอบภูเขาทะเลทรายนี้ได้โดยไม่ใส่รองเท้าก็ได้ แต่ถ้ามาในวันที่ไม่มีฝน ไม่มีก้อนเมฆ ไม่สามารถเดินเท้าเปล่าได้เลย เพราะทรายร้อนมากๆ หลังจากฝนหยุดตกแดดเริ่มออก เสื้อกันหนาวเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่แล้ว เพราะว่าร้อนมากๆค่ะ เลยใส่เฉพาะเสื้อกล้าม แล้วก็กางเกง เป็นครั้งแรกที่เราได้มาภูเขาทะเลทรายที่ใหญ่ขนาดนี้เลย ถ้ามีอูฐให้นั่งจะ perfect มากๆเลย จะได้บรรยากาศการไปเยี่ยมประเทศทะเลทราย แต่อยู่ในสหรัฐอเมริกา มาเที่ยวภูเขาทะเลทรายก็ยังไม่ต้องกลัวอุบัติเหตุด้วยนะคะ ว่าจะตกจากยอดเขาลงไปตายด้านล่างเลยนะคะ เพราะเราลองมาแล้ว ไม่ว่าเราจะกลิ้ง หรือเราจะกระโดด ไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้น ทุกการเคลื่อนไหวช้ามากๆ ไรอันกำลังปีนจากด้านล่างเพื่อที่จะขึ้นมาบนยอดเขานะคะ มันเดินยากขนาดไหน ก็ยากจนได้คลานขึ้นเลยทีเดียว เหมือนภาพที่กำลังเห็นอยู่ตอนนี้นั่นเอง มันชันมากๆเลยนะคะทุกคน เดินขึ้นเนินภูเขาทะเลทรายนี่ก็เป็นการออกกำลังกายที่ดีเลยนะคะ ได้เหงื่อดีมากๆ แล้วก็ออกกำลังกายทุกส่วนของร่างกายด้วย แต่อาจจะต้องใส่หน้ากาก N95 มาด้วยน่าจะดีกว่า เพราะลมแรงตลอดแล้วมีฝุ่นปลิวมาใส่หน้าเราอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราสูดดมฝุ่นเข้าไปในร่างกายเยอะๆก็ไม่ดีนั่นเอง หลังฝนตกทรายก็จะไม่ค่อยปลิวเท่าไหร่ บริเวณที่เปียกๆไงนะคะ ก็จะแข็งแล้วเราจะสามารถเดินได้ง่าย แต่บริเวณที่แห้งนะคะ ก็จะมีฝุ่นละอองเยอะเหมือนกัน
Your phone, your phone, phone.
เริ่มสนุกแล้วนะคะตอนนี้
I know. Don't you hurt your leg when you jump down?
ถึงที่เราลองสไลเดอร์ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง มันหนืดมากแล้วก็ไม่ยอมไหลเลย ต้องเอามือช่วยดันให้ตัวเราไหลลงไปด้านล่าง เราไม่ค่อยชอบความเร็วนะคะ แต่นี่ก็ช้าเกินไป ต้องว่ายทะเลทรายกันเลยค่ะ มันไม่ยอมลงจริงๆ You don't have to worry that you will get hurt when you play with sand.
How is it? Fun or no? Come up this side though, baby. Why don't you come towards me?
อ่ะงงละ
Right under first, huh?
ด้านล่างก็หน้าตาประมาณนี้นะคะ เราจะเดินทางต่อกันแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
You see the ridges, you see the